แนวคิดหลักสำคัญนะคะ 7 ประการด้วยกันค่ะ ประการที่ 1 ของแนวความคิดหลักค่ะ กระบวนการปกป้องวิทยานิพนธ์นะคะ ประกอบด้วย 4 ขั้นตอน คือ 1. การนำเสนอวิทยานิพนธ์ 2. การตอบคำถาม 3. การรับฟังข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุง และ 4. การรับทราบผลการปกป้องวิทยานิพนธ์ค่ะ แนวความคิดหลักประการที่ 2 ค่ะ ในการเตรียมปกป้องวิทยานิพนธ์นะคะ นักศึกษาต้องประกอบไปด้วย 1. เตรียมตัว 2. เตรียมการนำเสนอ เตรียมสิ่งเพื่อการนำเสนอ 3 ประการนี้ด้วยนะคะ แนวความคิดหลักประการที่ 3 ค่ะ การปกป้องวิทยานิพนธ์หมายถึงการนำเสนองานวิจัยต่อคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์เพื่อให้ทราบว่านักศึกษาได้ดำเนินการวิจัยอย่างไร และได้ข้อค้นพบประการใดบ้าง และนักศึกษาต้องตอบข้อซักถามในประเด็นต่างๆนะคะ การปกป้องวิทยานิพนธ์มีความสำคัญต่อนักศึกษามากๆค่ะ และการตอบคำถามตามเกณฑ์การประเมินวิทยานิพนธ์ก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันค่ะ แนวความคิดหลักประการที่ 4 ค่ะ การปรับปรุงแก้ไขวิทยานิพนธ์ภายหลังการสอบปกป้องวิทยานิพนธ์นะคะ เป็นการปรับปรุงแก้ไขตามที่คณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ได้เสนอแนะ เพื่อให้วิทยานิพนธ์มีคุณภาพ และมีความสมบูรณ์ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการแสดงคุณภาพของงานวิจัยตามมาตรฐานของสถาบันการศึกษาด้วยค่ะ เพื่อนำไปเผยแพร่สำหรับการค้นคว้าวิจัยต่อไปค่ะ แนวความคิดหลักข้อที่ 5 ค่ะ การประเมินงานวิทยานิพนธ์ทางธุรกิจนะคะ จะเป็นการตัดสินคุณค่างานวิจัยตามเกณฑ์ที่กำหนดทั้งในด้านกระบวนการวิจัยและก็ผลงานวิจัยด้วยค่ะ โดยมีเกณฑ์การประเมินลักษณะเฉพาะและภาพรวมของงานวิจัย ซึ่งมีวิธีการประเมินเริ่มจากการศึกษารายละเอียดของงานวิจัยนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายของการประเมินกำหนดรูปแบบวิชาการ แล้วก็เครื่องมือประเมินตามลำดับค่ะ แนวความคิดหลักข้อที่ 6 ค่ะ เป็นการสอนงานวิทยานิพนธ์เป็นการทบทวนวิทยานิพนธ์ทุกขั้นตอนเพื่อหาข้อบกพร่องสำหรับการปรับปรุงแก้ไขนะคะ โดยมีแนวทางการตรวจสอบ แนวความคิดหลักประการที่ 6 ค่ะ การตรวจสอบงานวิทยานิพนธ์เป็นการทดสอบงานวิทยานิพนธ์ทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อหาข้อบกพร่องสำหรับการปรับปรุงแก้ไข โดยมีแนวทางการตรวจสอบที่ฝึกฝนเกณฑ์และประเมินงานวิจัย ฝึกตามกรอบกลาง และการดำเนินการวิจัยค่ะ ยึดเนื้อหาสาระของงานวิจัยเป็นหลักนะคะ แล้วก็ยึดรูปแบบของรายงานการวิจัยค่ะ ซึ่งวิธีการทดสอบนะคะควรจะกระทำทุกขั้นตอนของการวิจัยตั้งแต่ก่อนดำเนินการวิจัย ระหว่างดำเนินการวิจัย และหลังดำเนินการวิจัยค่ะ แนวความคิดหลักที่สำคัญประการที่ 7 นะคะ นั่นก็คือการปรับปรุงวิทยานิพนธ์ค่ะ เป็นการแก้ไขงานวิทยานิพนธ์ในส่วนที่บกพร่องนะคะ ใน ส่วนที่เพิ่มเติมข้อมูลในส่วนที่ขาดหายไปด้วยในงานวิทยานิพนธ์ให้งานวิทยานิพนธ์มีคุณภาพสมบูรณ์ โดยมีแนวทางการปรับปรุงตามขอบข่ายของการประเมินและการตรวจสอบวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งวิธีการปรับปรุงจะต้องศึกษารายละเอียดของงานวิจัย แล้วนำผลของการประเมินและการตรวจสอบมาพิจารณา และดำเนินการปรับปรุงต่อไปค่ะ ลักษณะการดำเนินงานของการประเมินวิทยานิพนธ์ประกอบด้วย 3 หัวข้อนะคะ คือ 1. แนวคิดเกี่ยวกับการประเมินวิทยานิพนธ์ค่ะ 2. เกณฑ์การประเมินวิทยานิพนธ์ 3. วิธีการประเมินวิทยานิพนธ์ค่ะ แนวความคิดหลักประกอบด้วย 3 แนวความคิดด้วยกันนะคะ แนวความคิดที่ 1 ค่ะ การประเมินวิทยานิพนธ์เป็นการตัดสินคุณค่าของงานวิจัยตามเกณฑ์ที่กำหนดทั้งในด้านกระบวนการวิจัยและผลงานวิจัยค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการวินิจฉัย การสรุปผล และการคัดเลือกสำหรับความสำคัญของการประเมินวิทยานิพนธ์ทางธุรกิจ หรือทำให้ทราบคุณภาพของงานวิจัย และได้ข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงนะคะ ส่วนองค์ประกอบของการประเมินประกอบด้วยจุดมุ่งหมายของการประเมินค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ วิธีการและเครื่องมือที่ใช้ประเมิน ตลอดจนผู้ประเมินตามลำดับค่ะตลอดจนผู้ประเมินตามลำดับค่ะ แนวความคิดหลักข้อที่ 2 ค่ะ เกณฑ์การประเมินวิทยานิพนธ์ทางธุรกิจที่ มีทั้งเกณฑ์การประเมินลักษณะเฉพาะของงานวิจัย และเกณฑ์การประเมินภาพรวมของงานวิจัยค่ะสำหรับเกณฑ์การประเมินลักษณะเฉพาะของงานวิจัยนะคะ ประกอบไปด้วยการประเมินประเด็นปัญหาการวิจัย การประเมินวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง การประเมินเครื่องมือการวิจัย การประเมินประชากรและกลุ่มตัวอย่าง การประเมินเครื่องมือการวิจัย การประเมินการวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินการสรุปอภิปรายข้อเสนอแนะค่ะ และการประเมินบทคัดย่อนะคะ ส่วนการประเมินภาพรวมของงานวิจัยจะพิจารณาในด้านรายงานการวิจัย และความสัมพันธ์ของรายงานการวิจัยค่ะ แนวความคิดหลักประการที่ 3 ค่ะ วิธีการประเมินงานวิทยานิพนธ์จะได้จากการศึกษารายละเอียดของงานวิจัยกำหนดจุดมุ่งหมายของการประเมินกำหนดรูปแบบวิธีการและเครื่องมือการประเมินตามลำดับค่ะ